กด start นะ เรียบร้อย แล้วก็ไปที่ไหน ไปที่ไลน์
ไลน์
ไปกดวิดีโอคอลขึ้นมา วิดีโอคอลนี่ลองนี่
แล้วถ้า เขาจะสอนเขาจะสอนเราเหรอครับ
เน็ต เน็ตเน็ตไม่ถ้าผมจะสอนเขา เขาจะเข้ามาเรียนฮะ
ไม่ สมมุติถ้าเขาจะสอนเราก็
เข้าร่วม
ได้เลยใช่ไหม
เหมือนกัน
อ๋อ
เหมือนกันอ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมนี่แล้วก็กดแชร์หน้าจอ นี่แชร์หน้าจอ หน้าจอ นี่ที่เราจะสอนนี่ไง เนี่ยโอเคแล้วเดี๋ยวสักหน่อยเด็กเอาให้เข้ามา อ้าวเข้ามาหรือยังเข้ามา สอนแล้วสอนแล้ว ได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาแล้ว มายังมายังฮัลโหล
ยังไม่เห็นเปิดกล่อง
เดี๋ยวเข้ามา เอามาแล้วโอเค วันนี้
ครับ
วันนี้สมายเรียนคนเดียวเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเค เอ๊น้องอีกคนหนึ่งยังไม่เข้ามา อ่ะโอเคนะ พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
เออเออวันนี้ วันนี้ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วหกโมงแล้วพอเนาะเราไปโรงเรียนมาใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับ
เออจะได้ไม่เหนื่อยเอาสักสามสิบนาทีเนาะ
ครับ
โอเคครับโอเคครับอ้าวเรียนเลยนะได้ยินเสียงพระอาจารย์ไหม
ได้ยินครับ
ชัดไหมเพราะฝนตกตอนนี้ฝนตก
ครับ
ฝนตก
ชัดครับ
ชัดนะ
ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวพระอาจารย์จะเปิดอันนี้ให้มันดังๆโอเคสุดแล้วโอเคพร้อมเนาะ
พร้อมครับ
โอเคได้ยินชัดเนาะ
ได้ยินครับ
แล้วเห็นวิดีโอที่ถ่ายเมื่อวานนี้ไหมวิดีโอไอ
เห็นครับ
เออที่ที่สอนเมื่อวานนี้ได้ยินเสียงตัวเองไหม
ได้ยินครับ
เออนั้นนั้นเวลาเรียนเนี่ยจะพอเสร็จแล้วก็จะมีวิดีโอได้หนึ่งชุดแล้วก็จะได้ไปดูทบทวนไปดูอีกครั้งได้นะโอเคนะอ่าเริ่มเลยนะ
ครับ เริ่มเลยครับ
อ่าโอเคครับเห็นหน้าจอพระอาจารย์ไหม
เห็นครับ
เห็นรูปเด็กมีเห็นนะ
ครับ
เออเด็กเขาก็จะเห็นนี่ด้วยอ้าวอ่านเลยนะครับ English for kids
English from kids.
English for kids
English from kids.
For อ่านว่า for ครับ
For kids.
kids kid เนี่ยแปลว่าเด็กๆครับ
Kids.
kid แปลว่าเด็กๆอ่ามีความหมายเหมือนกับคำว่า children children แปลว่าเด็กๆแต่เขาใช้ศัพท์นี้แทน kid kid นี้ในตรงเนี้ยในที่นี้แปลว่าเด็กๆแต่ความหมายเดิมของ kid เนี่ยมันแปลว่าลูกแพะเข้าใจไหมครับ
ครับ
ลูกแพะแพะแล้วมันมีลูกอ่ะ kid แปลว่าลูกแพะแต่เขามาใช้กับเด็กๆเป็นคำที่ไม่เป็นทางการในที่นี้จึงใช้เอาเด็กมันเหมือนกับลูกแพะเข้าใจไหมยังไร้เดียงสายังเป็นเด็กอยู่ก็เลยใช้นี่แทนเข้าใจไหมครับ
ครับ
Kids
ครับ
English for kids ภาษาอังกฤษสำหรับเด็กๆตัวไหนแปลว่าเด็กๆบอกพระอาจารย์ดิ ตัวไหนครับ Kid
คลิก
Kid แปลว่าอะไร kid ตัวนี้ kid
เด็กเด็ก
เด็กๆ ภาษาอังกฤษสำหรับเด็กๆ for แปลว่าสำหรับนะ English for kids ภาษาอังกฤษ
English for kids.
For for อ่านดิ for
For kids.
For แปลว่าสำหรับ English for kids ภาษาอังกฤษสำหรับเด็กๆ โอเค ต่อไปครับ รู้ไหมวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรครับ บอกอาจารย์ดิ เรียนเรื่องอะไรครับ เราจะเรียนเรื่องอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
เราจะเรียนเรื่องร่างกายเข้าใจไหมครับ
ครับ
เราจะเรียนเรื่องร่างกายนะ ร่างกายภาษาอังกฤษเรียกว่า body เห็นภาพคำว่า body ไหม เห็นปะครับ
เห็นครับ
อ่า body body body
Body.
เห็นนะ เห็นที่อาจารย์ชี้ไหม เห็นลูกศรไหม
เห็นครับ
เห็นนะ body แปลว่าร่างกาย body ว่าว่าว่าตาม
Body.
body
Body.
ร่างกาย Parts of the body อ่านอ่านอ่าน
Parts of the body.
Parts of the body part part แปลว่าส่วน ส่วน of ของ body ร่างกาย ส่วนของร่างกาย ส่วนต่างๆของร่างกาย วันนี้เราจะเรียนเรื่องร่างกายว่าร่างกายเรามีอะไรบ้างนะ เอาอ่านหัวข้อใหม่ Parts of the body
Parts of the body.
Part part แปลว่าส่วน ส่วนต่างๆโอเคนะ เอ้า อันแรกเห็นไหมครับ เห็นไหม อันแรกตรงนี้
เห็นครับ
อะไรครับ ผม รู้จักผมไหม
ผม รู้จัก
ตรงศีรษะตรงหัวเรามีผมอยู่ใช่ไหมครับ ผมภาษาอังกฤษเรียกว่า hair ว่าตาม
แมน
hair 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 hair
แห่
hair ออกเสียงยาวครับ hair hair
แห่ แห่
hair
แห่
hair
แห่
hair hair แปลว่าผม
แห่
hair ผม
ผม
hair
แห่
hair
แห่
hair แปลว่า ผม
ผม
โอเคครับ ต่อไปครับที่สองครับที่สองเห็นลูกศรชี้ไหม
เห็นครับ
Ears
เอีย
ears ear แปลว่าหู
หู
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 ears
เอีย
ears หู
เอีย ห
หู
ู
ไป อันนี้อะไรครับ ตา eyes
อาย
eyes
อาย
eyes
อาย
eye แปลว่าอะไรครับ eye
ตา
ตา eye ว่าตา เขียนให้มันถูกด้วยนะ ไม่ใช่อ่านได้อย่างเดียวนะ ต้องเขียนถูกด้วยนะ Eye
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 eye ว่าอะไรครับ eye ตา
ตา
eye แปลว่าตาเอาตัวนี้อะไรครับต่อไปอะไรครับ nose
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 nose จมูก
จมูก
รู้จักจมูกไหมดั้งดั้งนี่ดั้งนี่จมูกหรือดั้ง nose จมูก nose เห็นภาพนะ nose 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 ต่อไป
Nose
neck
Nose
neck
Neck
neck คอ
Neck
neck คอ neck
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 คอ
คอ
ต่อไป chest chest
Chest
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 chest แปลว่าหน้าอกเห็นไหมส่วนร่างกายด้านหน้าด้านหน้าของร่างกายตรงกันข้ามตรงกันข้ามกับว่าหลังนะ
Chest ครับ
chest คือด้านหน้าอกเราด้านหน้าทั้งหมดเลยด้านหน้าของร่างกายเราตรงหน้าอกเนี่ยเราเรียกว่า chest chest
Chest
chest
Chest
chest หน้าอกครับต่อไปคำอะไรท้องภาษาอังกฤษว่าท้อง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 
Chest
stomach อ่าน
Stomach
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 ท้องรู้จักท้องไหมครับ
รู้จักครับ
ท้อง stomach ท้องต่อไป thigh
Stomach
thigh
ไท
thigh
ไท
ขาอ่อน
ไท
ขาอ่อนหรือต้นขาตรงขาอ่อนเรานี่นี่ตรงนี้ตรงใกล้ๆหำเนี่ยใกล้ๆหำเนี่ย
ขาอ่อน
thigh thigh
ไท
แปลว่าต้นขาหรือขาอ่อนขาอ่อนขาอ่อน
ไท
thigh
ไท
thigh แปลว่าอะไรครับ
ไท
thigh
ขาอ่อน
ขาอ่อนหรือต้นขาอยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ใกล้อะไรครับเดี๋ยวนี้ฮะอยู่ใกล้ไข่
ไก่กล้วย
ใกล้กล้วยด้วยนะครับโอ้มีกล้วยด้วยพระอาจารย์เพิ่งรู้ว่ามีกล้วยด้วยโอ้มีกล้วยมีไข่ด้วยใช่ไหม
นี่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อเพิ่งรู้ว่ามีกล้วยอยู่ตรงนี้โอเค leg
ครับ
leg
เล
leg อะไร leg ครับ
เล
leg แปลว่าขา leg แปลว่าขา leg
ไก่กล้วย
leg
ขา
กล้วยเล็บมือนางแล้วกล้วยหอมทองกล้วยเล็บมือนาง leg
อาจจะพูดว่าคอควายอ่ะ
เออ leg เด็กมันฉลาดเด็กฉลาด
เล
แต่
leg leg อะไร leg ครับ leg แปลว่าขา
ขาเอ้ยขา
leg
แต่เด็กกรุงเทพเขาจะเขาจะรู้อยู่แล้ว
เลข
leg
มันพูดไม่ได้
leg
พูด
เลข
ขาอ่ะคำตัวท้าย
เลข ขา
toes toe
ทู
toe toe toes นิ้วเท้า
ทู โท
นิ้วเท้า
นิ้วเท้า
หรือนิ้วตีน นิ้วตีนก็ได้
นิ้วเท้า
นิ้วตีน รู้จักตีนไหม
รู้จักครับ
เออรู้จักนึกว่าไม่รู้จักเท้ากับตีนเดียวกันไหม
เดียวกัน
เออเดียวกันฉลาดฉลาดฉลาด toes
โอ
toes นิ้วเท้าเอามาทางขวา
โอ
มือ head
เฮด
เห็นลูกศรชี้นะ head
เฮด
ศีรษะ ศีรษะหัว
ศีรษะ
หัวหัวหัวหรือศีรษะ
หัว
หัวหรือศีรษะ head
เฮด
head
เฮด
หน้าหน้าพระอาจารย์มันจะไม่โชว์แต่จะจะอธิบายว่าทำไมไม่โชว์ เดี๋ยวจะอธิบาย ต่างจากที่เราอัดกันมันจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวค่อยอธิบาย head
เฮด
เราจะเห็นแต่เด็กแต่เด็กเด็กก็เห็นเราแต่ว่ามันจะไม่โชว์หน้าพระอาจารย์ head แปลอะไร
เฮ
head ครับแปลว่าอะไรครับ
ด หัว
หัวหรือศีรษะศีรษะกับหัวเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เหมือนกันนะโอเค ศีรษะนะหรือหัวอันเดียวกันครับโอเคนะ เฮ้ต่อไป mouth
เมา
mouth
เมา
mouth
เมา
mouth แปลว่าปาก
ปาก
mouth ปาก
เมา
ปาก
ปาก
ต่อไปตัวนี้อะไรครับอ่านว่าไงคำนี้ arm
อาม
arm
อาม
arm แปลว่าอะไรครับ arm แขน
แขน
แขนรู้จักแขนไหม
แขน
แขนนะเออรู้จักแขนนะแขนยาวแขนสั้น
รู้จักครับ
แขนใหญ่แขนเล็กแขน arm arm ต่อไปข้างล่าง arm มีมีอะไรยื่นออกมานี่ตรงปลายแขนเรามือมีมือ hand hand
แฮ
hand hand แปลว่าอะไรครับ hand
แฮน
hand แปลว่ามือ
มือ
มือครับตรงปลายมือเรามีอะไรครับมีเล็บมือแล้วก็ finger แปลว่านิ้วมือ finger
Finger.
นิ้วมือครับแปลว่านิ้วมือ finger finger fingers นิ้วมือ finger
Finger.
finger finger
Finger.
นิ้วมือ ต่อไป
Finger.
knee knee เข่าหัวเข่า
เน
knee แปลว่าหัวเข่าครับ K ไม่ออกเสียง
เขา
knee knee knee
เน
knee เข่า หัวหัวเข่าอ่ะ
เน
ใช่ foot
เขา
Foot
Foot.
สระอุ foot
Foot.
ฟอฟัน foot
Foot.
Foot
Foot.
Foot
Foot.
เท้า
Foot.
เท้า
เท้า
หรือตีน
เท้า
ตีน
ครับ
ตีนด้วยไหม
ตีน
ตีนด้วยนะ ตีนด้วย
ครับ
นะตีน แปลว่าตีนก็ได้นะ ตีนนะ ตีน โอเคไหม เอาทีนี้ สบายอ่านเองได้ไหมพระอาจารย์ชี้แล้วอ่านได้ไหม อ่านคำแรกเลยครับ อาจารย์ชี้แล้วอาจารย์ชี้แล้วอ่านเร็ว ผมผมภาษาอังกฤษว่าผม ผมครับ ผมครับ ผมครับ
หอ
อ่านว่าไง
M
อ่านว่าไงครับ ผม อ่านเร็ว
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้แล้วครับ
ครับ
อ่ะ แฮ
Hand.
แฮแฮไม่ใช่แฮน แฮ
แฮ
สระแอหอสระแอหอนฮูแฮ
แฮ แฮ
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 เหมือนทำเพื่อน
แฮ
แฮแปลว่าอะไร แฮ แฮแปลว่าผม อ่า ต่อไปข้างล่าง อะไร หู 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 หู
Ear.
Ear ออกเสียงยาวหน่อย Ear
Ear.
Ear
Ear.
Ear
Ear.
หู หูหู
หู ห
ต่อู ไป ตา ภาษาอังกฤษว่าตา ตา ภาษาอังกฤษว่าไง
Eye.
Eyes
Eye.
eyes
Eye.
eyes แปลว่า ตา โอเค
Eye.
ต่อไป จมูก ภาษาอังกฤษว่าจมูก จมูก ดัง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 จมูก จมูก ภาษาอังกฤษว่าไงครับ
เอ่อ
Nose
Nose.
Nose nose แปลว่าจมูกครับ
Nose.
Nose แปลว่าอะไรครับ จมูก
จมูกครับ
ใช่ จมูกมีกี่กี่รูครับ
หนึ่ง
มีหนึ่งรูแล้วครับ
เอ้ยสองครับ
มีสองรูสิครับ
สองครับ
มีสองรู เอารูหนึ่งเอาไว้หายใจเข้ารูหนึ่งหายใจออกเข้าใจปะนะ หายใจพร้อมกันก็ได้นะ
ครับ
Nose nose จมูก
Nose.
ต่อไปคอ ภาษาอังกฤษว่าคอ
Nose.
คอ neck neck
Neck.
neck
Neck.
neck neck
Neck.
neck ไว้อะไร neck
คอครับ
คอ ต่อไป chest
Chest.
chest หน้าอก chest
หน้าอก
yes stomach
Stomach.
ท้อง stomach
Stomach.
stomach ท้อง
Stomach.
Thigh
ไท
Thigh
ไท
ขาอ่อน ต้นขาหรือขาอ่อน Leg
Leg.
ขา Toes
โอ
toes นิ้วเท้า
โ
ขวามือ head
Head.
Head
Head.
Head แปลอะไรครับ head ครับ
เท้า
เท้าโอ้ไม่ใช่เท้าอะไรตรงนั้น head หัวสิศีรษะสิเท้าอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนเนี่ย head
Head.
หัวหรือศีรษะ
หัวหรือศีรษะ
หัว เรียกว่า เรียกว่าหัวก็ได้ ศีรษะก็ได้ครับ head
ครับ
Head ครับ head head ศีรษะอยู่ตรงไหนศีรษะอยู่ตรงไหน
Head.
ศีรษะอยู่ตรงนี้
หัว
หัว หัวหรือศีรษะ หัว หรือศีรษะ พูดได้สองอย่าง ศีรษะ หัวโอเค Head โอเคไหมครับ
Head.
อ้าว ต่อไปข้างล่าง อันนี้อ่านไง ปาก ปาก ปาก
P H
Mouth
Mouth.
Mouth mouth คืออะไรครับ
Mouth.
mouth ครับ mouth mouth mouth
ปาก
ปาก mouth ครับ เรียนเสร็จก็กินข้าวนะ อย่าเพิ่งกินตอนเรียนนะ
ครับ
เอากิน
ครับ
Mouth
Mouth.
Mouth
Mouth.
Mouth แปลว่าปาก เอาเข้ามาแขนภาษาอังกฤษว่าแขน
ปาก
แขนแขน มีสองข้างแขนแขน Arm
Arm.
Arm แปลว่า arm
แขน
แขน โอเคครับ ต่อไปข้างล่างมือ ภาษาอังกฤษว่ามือ Hand
Hand.
Hand Hand แปลว่า
Hand.
hand ครับ hand
มือครับ
มือครับเอามาข้างล่าง นิ้วมือ นิ้วมือ finger
Finger.
Finger
Finger.
Finger
Finger.
นิ้วมือ
นิ้วมือ
มีห้านิ้วครับ รวมข้างสองข้างสิบนิ้ว finger ต่อไป knee
Knee.
Knee เข่า
Knee.
เข่า เข่า หัวเข่า
เท้า
หัวเข่า Knee foot
Foot.
เสียง เสียงสลูเสียงสั้น
Foot.
foot
Foot.
เท้าหรือตีนนะ เรียกตีนก็ได้ ตอนพระอาจารย์เป็นเด็กพระอาจารย์จะชอบใช้ตีนนะ ใช้ตีนนะ
ครับ
เป็นนักเลงเป็นเด็กเป็นนักเลงมากนะ ตัวเล็กเป็นนักเลงนะ ชอบขู่ชาวบ้านเขาด้วยตีนเข้าใจปะ
ครับ
โตขึ้นมาก็เปลี่ยนจากตีนเป็นเท้าเข้าใจไหมโอเคไหมอ้าวอ่านตามหลังพระอาจารย์พระอาจารย์ไม่แปลแล้ว
ครับ
อ่านตามนะ หลายๆรอบจนกว่าจะหมดเวลาอีกห้านาทีเลยนะห้านาทีหมดเวลาได้พักก็กินข้าวนะ
ครับ ครับ
ว่าตามเลยนะ เห็นลูกศรชี้ไหม
เห็นครับ
อ่า แฮ
Hair.
ว่าดังๆแฮแฮ
Hair.
แฮ
Hair.
แฮ
Hair.
Ears
Ear.
Ears
Ear.
Eyes
Eye.
Eyes
Eye.
Nose
Nose.
Neck
Neck.
Chest
Chest.
Stomach
Stomach.
Thigh Leg
Leg.
Toes
Toe.
ขวามือ Head
Head.
Mouth
Mouth.
Arm
Arm.
Hand
Hand.
Finger
Finger.
Knee
Knee.
Foot
Foot.
จำได้ทุกคำหรือยังจำได้ทุกศัพท์ไหมจำทุกคำไหมจำได้ไหมอยากจะอ่านให้ฟัง
ได้บางคำครับ
ฮะอ่านอ่านไหนคำไหนอ่านได้บอกพระอาจารย์นี้คำไหนอ่านได้เร็วบอกเร็วคำไหนครับ
หูครับ
ฮะ
หู
หูอ่านว่าไงหู
หู
หูอ่านว่า
Ear.
ear ถูกต้องถูกต้องเก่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 งคำไหนอีก
Ear.
ที่อ่านได้คำไหน
ตาครับ
ตาอ่านว่าไง อ่านว่าไงครับ ตา
เก่งนะ
Eyes eyes eye แปลว่าตาอ่า
Eye.
eye ตาคำไหนอีกที่อ่านได้ บอกพระอาจารย์มา อ่านเองอ่านเองได้คำไหนอีกหาหา
เท้า
ฮะ mouth ปากปาก mouth
มาเท้าครับอาจารย์
เท้ามาเท้า
ฮะ เท้าภาษาอังกฤษไม่เท้าอ่านว่าไง foot
ไอ
foot เท้า
ครับ
เท้า foot
Foot.
ตีนหรือเท้า ตีนด้วย foot
Foot.
yeah เท้า ตัวไหนอีก
Foot.
foot เท้าหรือตีน
เท้า
ตีนก็ได้นะ foot เท้า อะไรอีก
Foot.
ฮะศัพท์ไหนที่ได้ อ่านเองได้ มีปะ
มอ
ฮะ
อ้าว
mouth ปากอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่านตามพระอาจารย์ดีกว่า
เมาปาก
อ่านตามพระอาจารย์ดีกว่านะ อ่าอ่านย้อนหลังครับเขาดาวเขาดาวว่าอ่านย้อนหลังโอเคนะ
ครับ
อ่านตั้งแต่ศัพท์หลังแล้วก็ย้อนกลับไปเรียกว่า go back go back foot อ่าน foot foot ฝนตกมันดีเลย foot foot ไปเลย foot
Foot.
เท้า foot
Foot.
เท้า knee เข่า
ครับ Foot. ครับ
knee
Knee.
finger
Knee.
finger
Finger.
finger
Finger.
finger นิ้วมือ
Finger.
yes hand มือ
นิ้วมือ
hand มือ
Hand.
มือ arm
มือ
arm
Arm.
แขน
Arm.
แขน
แขน
mouth
Mouth.
mouth ปาก head
Mouth ปาก
head
Head.
ศีรษะหรือหัว toe Toe นิ้วเท้า toe นิ้วเท้า
โต
ไป leg
Leg
ขา thigh
ขา
thigh
ไข่ ไข่
ขาอ่อน ขาอ่อน thigh
ขาไข่
stomach
Stomach
ท้อง stomach ท้อง
Stomach ท้อง
ใช่ chest
Chest
หน้าอก
หน้าอก
neck
Neck
คอ nose
คอ
nose
Nose
จมูก
Nose จมูก
ear eyes
Eye
eyes ตา
Eye
ears
Ear
ears
Ear
หู
หู
hair
Head
hair hair แปลว่าผม
Head
hair โอเคไหมพอยังวันนี้พอยัง วันนี้วันนี้พระอาจารย์เหนื่อยนิดหน่อยพระอาจารย์เลยไม่สอนเยอะ ปกติเราเลิกหกโมงครึ่งใช่ปะพอยัง
ครับ
พอเนาะเออพระอาจารย์สอนหนังสือตั้งแต่
ครับ
บ่ายสองแล้วพระอาจารย์ยังไม่ได้พักสอนหนังสือเพิ่งเพิ่งหยุดเมื่อกี้นี้เข้าใจปะโอเคเนาะวันนี้พอแล้วเนาะนะพรุ่งนี้ค่อยเรียนพรุ่งนี้ค่อยเรียนแล้วพระอาจารย์เอาอีกสิบนาทีพระอาจารย์เอาขึ้น
ครับ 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 ครับ
YouTube เราก็เข้ามาดูนะเนี่ยฟังเสียงตัวเองด้วย โอเคไหมโอเคเนาะโอเคครับวันนี้แค่นี้ครับ
ครับ ครับ
วันนี้แค่นี้โอเคโอเคโอเค stop stop stop.
ครับ